แค่ได้มาเยือนบางพลัด หัวใจอาจจะโดนพัดพาจนอยากจะย้ายมาอยู่
ที่คอนโดใหม่ติดถนนใหญ่พร้อมวิวแม่น้ำแบบพาโนรามาและส่วนกลางลอยฟ้าสุดอลัง
ขอเชิญทุกท่านมาเจิดจรัญกันที่ Chapter One Spark Charan กันค่ะ ก็บางพลัดไม่ใช่ทางลัดถ้าอยากจะรักทำไมต้องปิด เปิดใจให้ทำเลบางพลัด แล้วคุณจะรู้ว่าที่นี่เจิดจรัญกว่าที่ไหนๆ
และยิ่งได้มาเยือน Chapter One Spark Charan นะครับ ก็จะยิ่งรู้ว่าโซนนี้น่าอยู่แบบทวีคูณ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่ชั้น 26 ของโครงการนะ เห็นแล้วว้าวเลย และขอมอบตำแหน่งที่สุดของส่วนกลางคอนโด ย่านจรัญให้ที่นี่เลยครับ
ขออวดวิวให้ทุกท่านดูก่อน อลังการสุดๆ ซึ่งมองจากมุมนี้เราจะเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยา ทอดยาวตระการตาแบบพาโนรามา เต็มตา feel ดีอลังการสุดๆ ได้บรรยากาศพักผ่อนเต็มอิ่มจริงๆ ค่ะ แถมด้วยวิวรัฐสภาที่สวยงามมากๆ
และที่เราอยู่กันตรงนี้นะครับ คือ Sparkling Bridge จุดเช็คอินที่ทุกบ้านต้องมาดื่มด่ำบรรยากาศดีๆกันทุกวัน โดยรอบตัวเราเนี่ยจะเป็น Swimming Sparkling Pool สระว่ายน้ำความยาวระดับโอลิมปิกไซส์ยาว 50 เมตรเลยนะครับ มีหลากโซนทั้ง lap pool kids pool และนี่จากุซซี่ที่มุมด้านหน้า ให้เราได้แช่น้ำชมวิวแม่น้ำเพลินๆทุกวันกันไปเลยครับ
ว่ายน้ำเสร็จก็มาเล่นฟิตเนสกันต่อกับ Energetic Gym ฟิตเนสขนาดใหญ่ที่มีเครื่องเล่นครบครัน แถมมี 2 ฝั่งให้คุณสัมผัสกับบรรยากาศ 2 อารมณ์ ทั้งวิวแม่น้ำและวิวเมือง มี Active Sky Ride ที่ปั่นจักรยานและ Jogging Track ความยาวประมาณ 90 เมตร ให้รีดเหงื่อกันด้วยนะคะ
เดินต่อมาครับ เจอกับ Steam Room แยกชายหญิง ให้อบตัวผ่อนคลายความเมื่อยล้า มีเกม Galaxy เป็นห้อง game room ให้ได้มาสนุกกันทุกวัน และยังมี Glow and Glow Garden เป็นสวนสวย มีแปลงพืชผักสวนครัว ให้ลูกบ้านมาเก็บไปทำกับข้าวกันได้ด้วยนะครับ
และ Welcome to my Sparkling Sky Lounge จัดปาร์ตี้ให้เจิดจรัญกับห้องจัดเลี้ยงวิวแม่น้ำที่ทอดยาวงดงามตระการตาจะมานั่งพักผ่อนหรือเปิดตี้ก็ฟินขั้นสุดกันไปเลย
มาดูชั้นหนึ่งกันบ้างครับ แค่เข้ามาก็เหมือนหลุดมาอีกโลกหนึ่งเลยนะ กับธรรมชาติรอบกายที่ Sparkling Eden เป็นดั่งสวนขนาดใหญ่หน้าบ้าน มีต้นไม้น้อยใหญ่พร้อมที่นั่งพักผ่อนหลากหลายมุม จะวิ่งเหยาะๆออกกำลังก็มี Active Glow Path เป็น Jogging Track ความยาวโดยรอบประมาณ 150 เมตรนะครับ แล้วก็ยังมีชายโซนเป็นสนามเด็กเล่นสำหรับบุตรหลานให้ด้วย
เข้ามาในอาคาร เพื่อนมาหาญาติมาเยี่ยม ทุกคนจะต้องประทับจิตประทับใจกับ Sparkling Lobby ล็อบบี้ต้อนรับที่ตกแต่งมาอย่างสวยงาม เดินเชื่อมกันมาจะ Shining Lounge เป็นได้ทั้งโซนสำหรับนั่งทำงานและที่นั่งเล่น ส่วนใครอยากหามุมสงบสงบประชุมส่วนตัว ก็จะมี Chill and Shine Space และ Gather and Glow Room เป็นห้องประชุมรอให้คุณมาใช้งาน Run Business อยู่ด้วยค่ะ
และยังไม่หมดชั้น 5 มีอีกนี่เลยคาเฟ่ Glow ให้คุณมานั่งทำงานชิลๆสไตล์คาเฟ่ชิคๆให้คุณฟินกับวิวสวนสวยๆ มี Glow Working Space ที่นั่งทำงานเงียบๆ ใช้สมาธิคิดงานได้เต็มที่ พร้อมมีโซนนั่งทำงานแบบห้องส่วนตัวด้วยนะครับ แล้วก็ยังมี Sparkling Cine ห้องดูหนังเปรียบเสมือนเป็นโรงภาพยนตร์ส่วนตัวของลูกบ้านทุกคนเลย
และชั้นนี้ยังมีสวนพักผ่อนขนาดใหญ่เป็นพื้นที่เล่นระดับ ให้คุณได้สัมผัสบรรยากาศหลากหลายมิติของการพักผ่อนอีกด้วย อยู่ที่นี่การันตีความเจิดจรัญกว่าใครแน่นอนค่ะ
Chapter One Spark จรัญตั้งอยู่บน location สุดเจิดติดถนนใหญ่จรัญสนิทวงศ์ใกล้ปากซอยจรัญ 85 แค่ 150 เมตร ก็ก้าวขึ้น MRT บางพลัดได้ทันที ซึ่งเป็นดุจดั่งทางลัดให้คุณโลดแล่นไปได้ทั่วกรุงเทพ ใกล้ห้าง ใกล้ทางที่ทำงานภาครัฐและเอกชนมากมาย
ที่นี่มาในรูปแบบคอนโดมิเนียม high-rise สูง 26 ชั้น 1 อาคาร ตั้งอยู่บนที่ดินขนาดประมาณ 6 ไร่กว่า มีจำนวนยูนิตพักอาศัย 1,533 ยูนิต และยูนิตร้านค้า 2 ยูนิต ให้ที่จอดรถประมาณ 34%พร้อม EV Charger Station ด้วยค่ะ ห้องตัวอย่างแรกกับ One Bedroom ขนาด 26.5 ตารางเมตร คุ้มสุดในย่านจรัญ space ดีเกินใคร ให้เพดานสูงโปร่งโล่งสบายถึง 2.7 เมตร
และนี่คือ layout พิมพ์นิยมของคนเมืองครับ ได้ครัวแยกติดระเบียงทำอาหารได้อย่างจริงจัง เหมาะกับคนเมืองยุคใหม่ที่ใส่ใจสุขภาพ ชุดเคาน์เตอร์ครัวตู้ลอย hob hood sink โครงการเตรียมมาให้ และเชื่อมไปตรงนี้นะครับก็เป็นห้องน้ำฟังก์ชันครบครัน สุขภัณฑ์อ่างล้างหน้า ฝักบัวอาบน้ำก็มีมาให้ครบครับ
เข้ามาเจอโซน living เป็นได้ทั้งโซนพักกายพักใจ หรือจะทำเป็นมุมทำงาน work from condo ก็เหมาะมากจริง ๆ ค่ะ และยังแปลงร่างเป็นโต๊ะ dining ได้อีกด้วย
ห้องนอนแยกส่วนสุขสันต์ให้คุณพักผ่อนได้อย่างสบายใจ มีฉากกระจกบานเลื่อนกั้นเป็นสัดส่วนช่วยประหยัดแอร์ พร้อมกระจกช่องแสงบานใหญ่ ให้แสงธรรมชาติสาดส่องมาได้อย่างเต็มที่ เสริมความโปร่งโล่งได้อย่างดี จะวางเตียง 5 ฟุต ตู้เสื้อผ้าบานใหญ่ และเพิ่มมุมแต่งตัวเข้าไปก็ perfect แล้ว
ห้องนี้จะอยู่เองก็เลิศปล่อยเช่าก็ได้รับผลตอบแทนแบบเจิดจรัสมากกว่าใครแน่นอนค่ะ และถ้าใครอยากได้ห้องใหญ่ขึ้นคุณนายขอแนะนำห้องนี้เลยค่ะ กับห้อง One Bed Plus ขนาด 34.5 ตารางเมตร ห้องใหญ่อยู่สบาย อยู่ได้จริงอยู่ได้ยาว อยู่กันแบบครอบครัวก็ได้
โดยพื้นที่ติดกับช่องแสงนะครับจะเป็นห้องนอนและห้องอเนกประสงค์ ซึ่งห้องอเนกประสงค์นี้เนี่ยจะทำเป็นห้องนอนที่ 2สำหรับบุตรหลานหรือญาติเพื่อนฝูงที่มาเยี่ยมเยียนก็ได้นะ หรือจะปรับเป็นห้องทำงานส่วนตัวทำงานไปชมวิวแม่น้ำไปไอเดียบรรเจิดอย่างแน่นอน และห้องนอนก็มีขนาดใหญ่กำลังดีเลยครับ
ใจกลางห้องเป็นโซน living พักผ่อนได้เต็มที่ด้วยมหึมา space พร้อมให้ทุกไอเดียเฉิดฉาย ได้ครัวแยกเป็นสัดส่วนพร้อมห้องน้ำฟังก์ชันครบครัน บอกได้เลยค่ะว่าทุกวันจะต้องเป็นวันอันสุดแสนมหัศจรรย์ของคุณแน่นอน และถ้าใครอยากได้ห้องใหญ่ feel บ้าน พร้อมวิวแม่น้ำที่สวยที่สุดในย่านจรัญต้องห้องนี้เท่านั้นกับห้อง two bedroom ขนาด 55.75 ตารางเมตร ชูจุดเด่นได้เป็นห้องมุม มีช่องแสงทุกโซนหลักทั้งโซนนอนและโซน living ห้อง master ก็มีห้องน้ำในตัว แถมโซนครัวก็ได้ครัวปิดที่มีกระจกบานสไลด์กั้น และพิเศษกว่าใครด้วยระเบียงขนาดใหญ่ take view แม่น้ำและรัฐสภาแบบสุดสายตา infinity ไม่มีที่สิ้นสุด
เตรียมตัวมาใช้ชีวิตอย่างเฉิดฉาย แจ่มเจิด จรัสจรันกว่าที่เคยที่ Chapter One Spark จรัญคอนโดใหม่จากพฤกษาบนทำเลเจิดเจิด ใกล้ MRT บางพลัดเพียงแค่ 150 เมตร เชื่อมต่อทุกโซน CBD ใจกลางเมือง และย่านไลฟ์สไตล์ในเมืองเก่าได้อย่างลงตัว
พร้อมจุดประกายความฝันใหม่ๆ ให้คุณไม่สิ้นสุดกับส่วนกลางสุดยิ่งใหญ่ ให้ครบทุกความต้องการ ยกสระใหญ่ระดับ Olympic size ไว้ลอยฟ้า พร้อมวิวแม่น้ำสุดตระการตาพาดผ่านแบบพาโนรามา ให้คุณฟินยิ่งกว่าที่ไหนๆ
จากตรงนี้นะครับ 3 สถานีถึงเตาปูนอินเตอร์เชนจ์เชื่อมต่อสายสีม่วง 4 สถานีถึงสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ศูนย์กลางการขนส่งทางรางสุดยิ่งใหญ่ 6 สถานีเชื่อมต่อ BTS สายสีเขียวได้ที่สวนจตุจักร และ 7 สถานีนะครับ ก็ไปช็อปเจิดเจิดเดินเฉิดฉายที่เซ็นทรัลลาดพร้าวได้แล้ว
ทั้งยังกำลังจะมีทางลัดใหม่ให้ชาวบางพลัดพุ่งตัวเข้าเมืองอย่างง่ายดายอย่างสะพานเกียรติกายใหม่ตรงโรงพยาบาลยันฮี เชื่อมคุณเข้าปฏิพัฒน์พหลโยธินได้ง่ายยิ่งขึ้น และเพียง 3 สถานีถึงบางขุนนนท์เชื่อม MRT สายสีส้ม ต่อไปจะไปศิริราช ราชเทวี รัชดา ก็ยิ่งใกล้ขึ้นไปอีก และถ้าใครใช้รถยนต์ส่วนตัวที่นี่ยังใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนศรีรัชด้วยนะคะ
ทำเลนี้นะครับยังใกล้ห้างใกล้สถาบันการศึกษาและแหล่งงานมากมาย เช่นโรงพยาบาลยันฮี เมืองไทยแคปิตอล รัฐสภา SCG ทำให้มีศักยภาพในการลงทุนกับราคาที่คุ้มค่า ส่วนกลางที่เหนือกว่าบนที่สุดของทำเลที่ได้บรรยากาศแห่งการพักผ่อนอย่างแท้จริง
วันนี้โครงการสร้างเสร็จพร้อมอยู่พร้อมเปิดต้อนรับทุกท่านให้เข้ามาเยี่ยมชมบรรยากาศจริงกันแล้วทุกวัน แล้วมาสัมผัสความเจิดจรัญกับคอนโดในฝันที่ให้คุณมากกว่าใคร ได้ที่ Chapter One Spark จรัญกันนะคะ
วันนี้นะครับเราสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กดทางลัดไม่ใช่บังคับไม่ใช่บังคับอะไรนะเอาไหมกดบังคับไม่ใช่ทางลัดถ้าอยากต้องทำไมต้องติด